สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ 68 วันพุธที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2565 คลิปที่ผ่านมา คลิปที่ 67 เมื่อ ปีก่อน ได้ กล่าวไว้ว่า หลังปีใหม่ กลับจากกิจกรรมสบตาดวงตะวันครั้งที่ 13 แคมปิ้งพุทธศักราช 2565 แล้ว จะมารื้อ ผ้าใบที่ใช้ คลุมแคมป์ กันฝน ออก เพื่อจะ ขยาย พื้นที่ นั่งร้าน ชั้นบน เพิ่ม ลานกลางเต็นท์ หรือแม้แต่ ใช้เป็น ห้องนอน ประจำของ นายตะวัน ชั้นที่ 2 ของแคมป์ ก็ยังได้ ขยับผ้าใบซึ่งเป็นหลังคา บังฝน บังแดดนั้นขึ้นไปอีก สัก 200 เซนติเมตร สูงมากก็ไม่ได้ ฤดูมรสุม ลมก็แรงเอาการอยู่ ต่ำไปก็จะ ระศีรษะ ไม่สะดวกในการใช้สอยหรือ นั่งทำงาน ต่ำสุดก็ คงจะอยู่ที่สัก180 เซนติเมตร ส่วนสูงสุดก็ไม่เกิน250 เซนติเมตร นี่พอกลับจาก แคมปิ้งมาวันที่ 3 ก็ไปหาซื้อไม้ และ ตะปูสี่ มาเพิ่ม ตะปู3ยังเหลือเยอะ แต่ตะปูที่จะใช้ตอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะปู4ให้ มัน แข็งแรง หน่อยหรือแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้ แล้วก็รื้อผ้าใบออก ในวันที่3นั้น เมื่อวานวันที่4กับวันนี้วันที่5ก็ มาได้ งาน ดังที่เห็นนี้ พอดี เป็นช่วงที่ บริษัท และ ลูกค้าส่วนใหญ่ยังไม่เริ่มทำงาน ก็เลยมีเวลาให้ ทำได้เต็มวัน แต่ งานไม้ สำหรับนายตะวัน หากเปรียบเทียบกันกับ งานปูน ที่ แม้มันก็หนักเหมือนกัน แต่ ด้วย ความที่มันเพียงแค่ ให้ทันกับเวลาที่ปูนเซ็ตตัว ก็พอ รู้ว่ามันหนัก อย่าง หิ้ว หินทรายปูนก็ เอาแค่ ค่อนถังไม่ต้องเต็มถัง ก็ได้ ก็ทำให้ที่มัน จะหนักมันก็ เบาแรงลงไป คือมัน ทำให้ เบาแรงได้ ตาม กำลังของ ตัวเอง แต่งานไม้เหมือนกับ มันมี ไฟบังคับอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นการ ตอกตะปูจะไป ตอกค่อยๆไม่เต็มกำลังก็ จะไม่เข้า หรือพานทำให้ ตะปูคดได้ ก็เลย จำเป็นต้อง ตอกตะปูเต็มแรง ตอนตอกค่อยๆเพื่อส่ง ตะปูให้มันเข้าเนื้อไม้ก่อนจะได้ไม่ กระเด็นเพราะตัวเองก็เป็นคน ตอกตะปูไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วเพราะไม่ใช่ช่างไม่ใช่ผู้ชำนาญการ ก็ต้องค่อยๆเคาะให้มันลงเนื้อไม้ จนแม้จะตอกผิดมันก็ไม่กระเด็น อย่างมากก็ทำให้ตะปูคด อันเนี้ยก็เลยเป็นอันว่าต้องใช้ความละเอียดใช้เวลา มากด้วย แล้วก็ใช้แรง มากพอสมควรด้วย นี่เป็น ความ ที่ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกัน สำหรับนายตะวันซึ่งไม่ใช่ช่าง ก็ พูดได้ว่า หนักกว่างานปูนก็แล้วกัน แต่จะหนักแค่ไหนก็ ไม่ได้หนักเกินกว่ากำลังใจ หรือพลังจิต ที่คิดจะทำ ก็ อย่างน้อยก็ทำได้แบบที่ ทำให้เห็น และก็แชร์มาให้ เป็นตัวอย่างแก่ ลูกหลานลูกศิษย์ ญาติมิตร คนที่ ขี้ท้อง่าย ได้เห็น อาได้เห็นครูได้เห็นอาจารย์ ได้เห็นลุง หรือได้เห็นญาติของตนซึ่ง เป็นคน ขาดประสบการณ์งานช่างแบบสิ้นเชิง แต่พอ แกตั้งใจจะทำแกก็ยังทำได้ แบบนี้ก็ อาจจะไปเป็นแรงบันดาลใจให้ ลูกหลาน ลูกศิษย์ ญาติมิตร รวมถึงคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันตลอดไปจนถึงคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติทั่วไป ที่เข้ามาได้รู้ได้เห็น บ้างไม่มากก็น้อย ครับสำหรับ คลิปที่ 68 นี้ ก็แชร์ความคืบหน้า ตามที่ พูดปรารภเอาไว้ ก่อน จะสิ้นปีเก่า บัดนี้ ขึ้นปีใหม่มาได้ 5 วัน ก็แชร์ ความคืบหน้า แม้ตอนนี้ ยังไม่ได้ อยู่ในโครงการสร้างบ้านคนเดียว ต่อไป หยุด หรือพักยก มาทำ แคมป์ทำนั่งร้านก่อน แต่ ที่แท้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในงานการสร้างบ้านคนเดียวนั่นแหละ เพียงแต่เป็นการ เตรียม อุปกรณ์เตรียม ฐาน หรือชั้นนั่งร้าน สำหรับทำงานให้สะดวก เพราะเมื่อไม่ใช่ผู้ชำนาญการ จะไปทำแค่นั่งร้านแบบลวกๆ แบบนั้น จะ ทำให้ ไม่ปลอดภัย เพราะตัวเองก็ ไม่ใช่นักปีนป่ายอยู่แล้ว ถ้าขืน จะต้องปีนป่ายขึ้นไปทำงาน พลาด ตกมาก็ จะเจ็บจะตาย ทำให้โครงการไม่สำเร็จได้ ก็สู้ทำนั่งร้าน แบบ แทบจะเป็น เรือนเป็นบ้านพร้อมกันไปด้วย อย่างนี้แม้จะช้าหน่อยแต่ก็ปลอดภัยและก็สะดวกใน ขั้นตอนการทำงานนั้น ครับ แชร์มาให้ชมกัน อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ 68 แล้วครับ